สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม World of Tanks กันยายนปี 2025 เกมเข้าสู่เวอร์ชัน 2.0 แล้วนะครับ บอกเลยว่าของใหม่ในเกมนี่เข้ามาอื้อเลย แต่ก่อนที่จะไป war กันเนี่ย ใครที่ไม่ได้สมัครสมาชิกเกมนี้สมัครสมาชิกก่อนนะครับ ไม่งั้นจะพลาดของรางวัลกันนะ ไม่ต้องทำอะไรมาก กดลิงก์ใต้ description คลิปนี้จะพาว้าไปยังหน้าสมัครสมาชิก ใส่ข้อมูลให้ครบแล้วก็ลุยเลยครับ easy รางวัลก็ตามที่เห็นตรงหน้าจอตอนนี้เลยครับ ผมแนะนำว่า Cromwell B นี่ดีมากๆนะแนะนำให้ใช้เลย วันนี้ภูมิใจนำเสนอสิ่งนี้มากครับ ลงจอดและ interface ของเกมแบบใหม่ครับ มันดูไม่รกหูรกตาแล้วมันดูโปร่งโล่ง ของเก่าเนี่ยส่วนตัวนะผมว่ามันอึมครึมไปหน่อยแต่ปรับใหม่รอบนี้เนี่ย เออว่ะ มันดูมีความสีวิไลขึ้นยังไงอย่างนั้นเลยอะเท่ แต่ยังมีเด็ดกว่า เราสามารถดูจุดแข็งจุดอ่อนความเก่งความกากของเราได้อย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋มากขึ้นนะครับอย่างเช่นตัว TD54 ผมจุดนี้ในหน้าลงจอดนะครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเราแข็งจุดไหนบอบบางจุดไหนครับ ใต้ป้อมนี่คือเราอ่อนมาก แต่รอบป้อมกับนอกตัวถังเราเนี่ยอหังกาจัดอะเกาะป้อมไม่105มิลลิเมตรดูเกาะหน้าครับ 155มิลลิเมตรอะมันทำให้เราเต็มตัวในการต่อสู้ได้ดีมากขึ้นว่าเราควรจะเอาจุดไหนเข้าปะทะและก็รับกระสุนนั่นเองนะ แต่ที่มันเป็นไฮไลท์ของ 2.0 เลยก็คือการมาของถัง T11 คันแรกเยอรมัน Bokenkäfer Leopard 120 Techenratte Yes Käfer เหมือนป้อมเคลื่อนที่ OBJ 432 ยูถังโซเวียตครับ แล้วก็ KR1 อเมริกันบ้าง อเมริกันจะเป็นแฮกเกอร์และ T803 ตัวถังจีนครับ BC79 อังกฤษครอนติเวอร์2 2 ลำกล้องยาวๆเลย ยังไม่พอนะครับ ยังมีเบรกเกอร์ต่อด้วย นี่ ฝ่ายฝรั่งเศสบ้าง ASXX 40T และ Imbattable ปืนแรงหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่ๆ ป้อมปืนยาวมาก โปแลนด์ครับ ซาโคสุดท้ายสวีเดน สตีฟบัค107-12 ก็ดูหน้าไปกับพื้นเลยครับ คุณผู้ชมชอบคันไหนในแก๊งนี้ก็ไปจับไปจองเป็นเจ้าของได้ครับ มีให้เลือกมากหน้าหลายตามากหลายประเทศด้วยหลายประเภทอีกต่างหากนะครับ นั่นคือ Heavy Tank Medium Tank Light Tank Tank Destroyer Armor Vehicle เต็มเลยครับ วันนี้ถามว่าจะไปสู้ในโหมดไหน Random ยังก่อนครับ กิจกรรมใหม่ก็มาเหมือนกันนะ Waffenträger รถถังไฟฟ้าครับ ซึ่งก็ดูอหังการเหลือเกิน ออกแนวเป็นไซไฟหน่อยนะ แต่ไม่ครับวันนี้เนื้อเรื่องโหมดปฏิบัติการใหม่ครับ Boiling Point นั่นเอง เป็นโหมดที่บอกเลยว่าท้าทายมากจะมี 2 ความยากคือระดับปกติและก็ไม่ปกติครับ ผมวันนี้ผมจะเป็นไม่ปกติ เพราะว่าเราอยากจะตะลุยฟันฝ่าและเอาชนะให้ได้ครับ กับรถถังเพอร์ชิงใช่ป่าวะ ไปครับ ลุยกันเลย โอ้นี่เป็น
5 days ago, we lost contact with a secret military space complex in the Norwegian Sea.
cutscene อย่างดีเลยครับ 5 วันก่อนเราเสียการติดต่อกับ ฐานลับในทะเลนอร์เวเจียนไปเป็นฐานอวกาศครับ
Reconnaissance aircraft pilots reported traces of
นักบินลาดตระเวน รายงานเข้ามาว่าเจอศัตรู ครับ
and partial destruction of industrial buildings at the site.
และทำลายอาคารบาง อย่างทิ้งไป อ๋อก็ตรง หน้าเราอะสิ
But most importantly,
แต่สิ่งสำคัญที่สุด
he described a rocket ready for launch on the launch pad right before we lost communication with him.
เจอ จรวดพร้อมยิงอยู่ บนแท่นปล่อย ก่อนเสียการ ติดต่อไป
A rapid response team was sent to the site to investigate.
มีการส่งทีม เข้าไปในพื้นที่เพื่อสืบสวนเรื่องนี้ครับ คือทีมนี้สินะ ยกพลขึ้นบกว่ะ เอาแล้ว โคตรเท่เลยว่ะ ผมว่าฉากนี้ให้ภาพมันบรรยายตัวมันเองดีกว่า ซุ่มโจมตี เรามานั่งดูกันครับ โฟร์ดินานแตกด้วย
Push through. One down, target neutralized. Enemy reinforcements inbound.
เพอร์ชิ่งไปแล้ว เชอร์แมนเหลือ
Something in the smoke.
ศัตรูแข็งแกร่งมากอะ
Engage that target.
เหลือเพอร์ชิ่ง ในควันคืออะไรวะน่ะ โอ้โห รับรู้เลยว่าฝ่ายพันธมิตรสูญเสียกองทัพหนักมากอะแล้วเหมือนเยอรมันมาศัตรูอะ เตรียมการมาเป็นอย่างดีเลยครับเพื่อปกป้องไอ้เจ้าสิ่งนี้อะ เดือดแน่เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรามาถึงแล้วซึ่งที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าชายหาดแห่งนี้เป็นสุสานของรถถังยังไงอย่างนั้นเลยนะ ไม่ได้มีใครรอดจากการบุกระลอกแรกเลยครับเราเองก็ไม่ได้มีเวลามากด้วยไงและนี่ก็ต้องไป Command Center เพื่อหยุดการยิงจรวดตรงหน้าเราครับ สัญลักษณ์ธงนั่นคือจรวดเป้าหมายเราที่มาในวันนี้นั่นเองนะฮะ Contact Front ว่ะ เราเจอรถถังเยอรมันเข้าแล้วครับ เยอรมันเหรอยังไงกันแน่ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันเป็น Panther นั่นเองนะฮะ Panther ว่ะ โอเคเราสามารถ request air strike ได้เหมือนกันด้วยนะครับ air strike ลงตรงกลางไปเลยใส่มหากาพย์ Panther เพราะ Pershing เราก็ยิงมันยากพอสมควรแดงๆนี่คือแดงๆมันก็คือ มันคือระเบิดนี่เองโอเครับทราบจะจดจำเอาไว้นะครับผม อยากโอ้อะไรอะ เวรกรรมมันเหมือนจะมีพวก scout มาข้างหน้า2ข้างหลังอีก1ข้างหลังจะไปรวมพลข้างหน้านะครับฝ่ายเราพวกเราโฟกัสมันก่อน ยิงผมนี่ตกใจเลยครับฉลับออกไปแป๊บหนึ่ง request บางอย่างเข้ามา Armor Vehicle เจ๊งกระบงไปแล้วครับเหลือเพียงแค่ Panther 2คันที่ทำท่าเหมือนกล้าๆกลัวๆอยู่ยึกยักยึกยักเหมือนหามุมยิงยังไงอย่างนั้นเลยนะเพื่อน รับความเสียหายต่อไปครับเพื่อนเพื่อนเราอึดอยู่แล้วล่ะ Air Strike ปิดฉากสงครามนี้ได้เลยนะ พื้นที่แรก คันหน้ารอดไม่รอดแล้วโอ้นี่แค่การต้อนรับในชายหาดเท่านั้นนะครับซึ่งจากนี้ไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรบ้างเลยนะ เราไม่สามารถคาดเดาได้ออกเลยคุณผู้ชมครับแต่ก็ต้องเดินหน้าไปต่อ อีกนานกว่าถึงเป้าหมายครับ เท็ดดี้มีใครได้เห็นขบวนอะไรศัตรูบ้างหรือเปล่าแล้วก็มีใครได้อ่านหนังสือทหารบ้างหรือไม่อะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากสามขั้นตอนเลยครับหนึ่งเลยก็คือการถูกล้อมมันเอง You resist การจัดตำแหน่งพวกเขาแสดงถึงความมั่นใจมากเกินไปไม่ใช่ว่าไร้ความสามารถนะ แต่ก็อย่าประเมินพวกเขาต่ำไปดีกว่าโอ้โหนี่ครับ Suppressing Fire ยิงกดเอาไว้รับทราบเห็นแล้ว โหมันเป็นเหมือนป้อมปืนเคลื่อนที่เลยอะ โอ้โดูตังงานมากเอาจริงๆเลยนี่บอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราต้องยึดพาหนะมาให้ได้ครับ command จะตรวจสอบมันหน่อย ยึดเงี้ยเหรอ <laughs> คงต้องยิงก่อนแล้วค่อยไปทำเรื่องเอกสารที่หลังกันละกันนะคงจะง่ายกว่า แล้วก็จะเดี๋ยวพยายามยิงส่วนที่มันไม่สำคัญกันละกันนะ <laughs> และอะไรสำคัญไม่สำคัญวะเนี่ยโอ้โหข้างหน้า detect เจอเป้าหมายใหม่คุณผู้ชมครับ airstrike มันดูถัง modern อย่างวะเนี่ยกระบอกปืนยาวยาว สองคันเลยครับ Panther ก็มาด้วยวะ เอาละพักพวกงานนี้ ambush ว่ะ มันจะพยายามล้อมเรานะสิ รอนะครับ Panther เป้าหมายง่ายกว่าแต่ไอหมอนี่ ไอ modern บาร์นี่ติดขาพังไปซะ <laughs> มันดูไม่ง่ายในการเอาชนะพวกนี้เลยว่ะ ตำแหน่งมัน high ground มันได้เปรียบโอ้โห500 damage โคตรแรง แล้ว Pershing ไม่ได้มีเลือดให้เติมด้วยวะ ภารกิจนี้ยากนะเนี่ย open fire Panther เป้าขวาคือหายไปแล้วครับเป้ากลางกับเป้าซ้าย คือหลักๆอะหลบไอ้เบื้อกเนี่ยครับ <laughs> ที่อยู่ใกล้ Panther พอจะล่อให้ได้อยู่นะ โฟกัสมันก่อนนะพวกยิงไม่เข้าเลยเอา airstrike ไปกินกันละกัน โดน ปืนหลักเรากระจอกมากเมื่อเจอกับมันครับรถถังยุคใหม่ โว้โว้ <laughs> คือเกาะหน้าเกาะข้างนี่ปฏิเสธเลยครับแต่เกาะหลังได้อยู่ขอบคุณมากเลยพวก เพื่อนยิงมาให้เราครับโชคดีมากคือมันมุ่งมากเมื่อกี้นี้ <laughs> รู้เลยมันจะฆ่าใครส่วนนี่ ช็อตโอไม่ over โอ้โหโถเอ้ย ไหนจะ Panther ไหนจะเฟอร์ดินานด์อีกโอ้ยิงไม่เข้าอุ้ยอุ้ย เห็นแสงว่าเมื่อกี้ไหม ว่าของปืนเฟอร์ดินานด์นะครับยิงสาดเข้ามา ดีไม่โดนนี่ผมว่าวูบอะเลือดเราเพียงแค่ติ่งเดียวขนาดนี้เนี่ยนะ แต่คำถามคือเราจะเอาไงกับเฟอร์ดินานด์ดีวะเนี่ยไอ้ Panther มันเล็งผมไม่เลิกเลยผมก็ยิงมันไม่เข้าอุ้ยโอ้โหเจ็บ เจ็บจัดเลยเพื่อนช่วยยิงหน่อยเว้ย ไม่งั้นแย่แน่ๆเลือดเป็นพอในการสู้กับเฟอร์ดินานด์แล้วว่าเรา เอาไงดี airstrike ถึง อย่างน้อยเนี่ยลดเลือดไปก่อนครับ ตังงานมากเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> เจ็บจัด เจ็บจัดรอ cooldown ปืน490 damage ยิงไม่เข้า แกก็เลยเป็นศพแทนยังไงล่ะ Panther ระเบิดไปเช่นกันครับ เลือดเราเหลือไม่ถึง100โดนช็อตเมื่อกี้คือระเบิดแน่นอน 100% ครับแต่เผอิญว่า <laughs> แฮ่ มันฉลับออกไปซะอย่างนั้นเนี่ยแต่ไอ้ทว่าไอ้กรวกนี่มันโผล่มาอีกแล้วอ่ะ นี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากคุณผู้ชมครับ แล้วนี่คือจุด ยึดครองพาหนะที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ครับ ยึดครองในอีก10 วินั่นเองนะ เป็นแบบคันเดียวกันกับไอ้สับปะรังเคเมื่อกี้หรือเปล่า OBJ อ่ะ ใช่แหละ ดูปืนมันดิปืนมันดูตังงานมากนะอุ้ยเพื่อนเราตายทว่า OBJ 432U เป็นของเราในที่สุดครับได้แล้ว ยูเรซิสบอกว่ารถถังมหาปลัยคันนี้ปืนหลักสามารถขยายการยิงเพิ่มได้อีกครับ ต้องเป็นภายใต้เงื่อนไขอะไรบางอย่างถึงใช้มันได้นะ แต่แรงจริง <laughs> เอาละมาใช้ต่อต้านศัตรูกันดีกว่า รับทราบครับผม ภารกิจต่อไปครับ มุ่งหน้าไปต่อนะ ไปต่อยังสถานีปล่อยจรวดครับเราสามารถชาร์จยิงด้วยการกด X ได้ เงื่อนไขนี้สินะเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่าระยะใกล้อย่างนี้เนี่ย มันจะแรงขนาดไหนครับ เล็งให้พร้อม Fire ไม่เข้า โถ่เอ้ยยิงก่อนหน้าไม่เข้า ขอบเพื่อนขอบคุณมากเลยพวก เดี๋ยวเราต่อเอง โหลดนานไปหน่อย อันนี้คือยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ ยิงทีเดียวไปเลยอ่ะนะ โหแรงว่ะ โดนทีคือสะดุ้งแน่นอนอ่ะ แต่เดี๋ยวนะ ไอ้บักปอบนั่นมันกลับมาอีกแล้วอ่ะ ไอ้ป้อมปืนเคลื่อนที่ ชาร์จละ เมื่อชาร์จแล้วจะยิงได้หนักหน่วงขนาดไหน Shot over 574 damage ใส่เกาะข้างเขาครับ โอ้ย หน่วยรถถังเบอร์ท่าแอนโดราเข้าปะทะอย่างระมัดระวังแล้วก็ถ่วงเวลาพวกเขาไว้ให้ได้ ไม่ถึงศัตรูพูดกับเรานะครับ เพราะมันออกมาเยอะมากๆเลย เท็ดดี้ครับเท็ดดี้ เฮ้ยเบือกทำไมแกไม่มานี่ แล้วมาคุยกับเราแบบซึ่งหน้าไปเลยล่ะ <laughs> ยั่วยุยั่วยุเอาละหนุ่มๆตรงหน้าเราคือ KR1 ได้เวลาเผด็จศึกในสมรภูมิโกดังบ้านี่แล้ว จัดกระสุนชาร์จให้มันกินครับ พร้อมใน2วิ 1ศัตรูออกนอกวิธีการยิงแล้วครับ กลับเข้าเป้าแล้วมองหาจุดอ่อน Fire 610 damage อะมันน่าจะเป็น super heavy tank เลยปะเนี่ย ไม่ได้ airstrike ไม่ได้ มันติดหลังคาหมดเลยครับ งั้นก็ชาร์จต่ออีกหนึ่งล้อ624 damage เลยเหรอ แรงมาก รอให้หน่อยพวกรอให้หน่อย ผู้นั้นกำลังเคลื่อนที่ล้อมตำแหน่งของเราเอาไว้ครับยูริซิสแจ้งให้ทราบ ในที่สุดซุ่มโจมตี เฮเลนนี่มีอะไรกว่านี้อีกหรือเปล่าล่ะฮะ เลนนี่คือ contact ของเรานะครับ ตัวปัญหาจากไปแล้ว โอ้โห KR1 641 damage ทางฝั่งซ้ายมือเรานะครับ แต่ทางฝั่งขวานี่มันจะมาล้อมผมก่อนเนี่ย อย่าให้มันเข้าจุดอ่อนเราได้ครับ ต้องเก็บงานให้ได้ก่อนเลย ดีมากพวก ต่อหน่อย อย่าเพิ่งขับเลยไป อย่าเพิ่ง วู้ KR1 อีกแล้วไม่ค่อยอยากเจอ มันต้องเป็น airstrike ไหมถึงไหมเนี่ย airstrike พอได้อยู่ครับ Panther Panther เหรอ คือช็อกเลยครับ Panther เจาะหลังมันเลยพักพวก มันช็อกอยู่ <laughs> อึ้งอึ้งหนูรถถังเยเกอร์ยิงต่อไป อย่าพวกมันหนีออกไม่ได้อะ หนีหมายความว่าไงว่าหนี เราไม่ได้พยายามหนีซะหน่อย ไอ้สปรังเคข้าจะไปหาแกต่างหากแหละต้องผ่าน KR1 อีกแล้วเนี่ย เราไม่มีเวลาสำหรับการรบยืดเยื้อ เร็วและเด็ดขาดเข้าไว้ดีกว่า ใช่เห็นด้วย ผมต้องชาร์จ โอ้ยยิงไม่เข้า <laughs> นี่ขนาดชาร์จสงสัยว่าก่อนหน้ามันแหลมไปหน่อยแล้วเราฉลับออกไป เอาละไม่เป็นไรครับแก้เขินแก้เขิน โอ้ได้เพื่อนเราอยู่ในตำแหน่งที่มันดีกว่าในการยิงนะเนี่ย หันเกาะหลังได้สบายๆเลยครับ โอ้ย KR โอกาสเหมาะจังหวะดี พังไปซะ นี่ คันข้างๆแกไม่ยิงนะมายิงใส่ข้าเนี่ยนะเปลือกเอ้ย ผมว่ามันเหมือนพยายามหนีเลยอะหนีไม่พ้นแล้วล่ะแกที่มันผ่านมาเหมือนกับเป็นพวกลูกกระจอกเงี้ยส่วน KR1 นี่ออกแนวเป็นบอสอะ บอสแบบไม่ให้ผ่านไปง่ายๆนะเท็ดดี้นายกำลังเสี่ยงอีกแล้วกันเหรอ ชีวิตที่ไม่ได้มีความเสี่ยงเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่จืดชืดยังไงอย่างนั้นเลยนะ แต่ถ้าชีวิตอยู่ในความเสี่ยงมากเกินไปก็จะจบเร็วเหมือนกับคนที่มาก่อนหน้าอะไรเงี้ย มีคนมาก่อนหน้าอีกแล้วเนี่ยแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นกับเขาไม่รู้เหมือนกันก็คือเดี้ยงนะใน first wave มันเองนะที่ชายหาดหรือเปล่าก็จะผ่านจุดนี้ไปผมเดาว่าคงจะผ่านครึ่งทางแล้วนะครับโอ้ว้าว เท็ดดี้ตกใจอ๋อนี่ไงที่มันจะสอดคล้องกับ Random Event ของ 2.0 นะคุณผู้ชมครับที่สู้ในแมตช์ปกติแล้วจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นรอบตัวเราแบบไม่มีขื่อมีแปซะอย่างนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าแต่ละด่านเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ที่ผมเห็นจากตัวอย่างก็คือบอลลูนตกบ้างหรือขีปนาวุธ JB2 V1 Rocket เนี่ย drop ลงมาก็ตุ้ม airstrike ลงแบบมั่วซั่วอะไรเงี้ย <laughs> มันทำให้การรบในรูปแบบปกติของเกมอ่ะไม่น่าเบื่อครับมีกิจกรรมให้หลบให้เลี่ยงมากขึ้นนะ <laughs> หลบระเบิดนั่นแหละครับผมก็ถือเป็นอัปเดตที่ร้ายกาจมาก Service Station กับ Leopard คันใหม่เจาะเกราะแรงสูงมากยูนิซิสบอกว่ายิ่งเรานิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งแม่นยำขึ้นมากเท่านั้นเลยครับ Perfect มากเมื่อยิงโคตรไกล เราอาจต้องมีการเปลี่ยนแผนในการต่อสู้บ้างแล้วครับเท็ดดี้เดี๋ยวฉันจะนำไปก่อนนะนายคอย cover ยิงจากข้างหลังให้กันละกันรับทราบครับผมไอ้ขวานี่หลายรอบเลยครับมันโผล่ๆนะ ไม่โดนโอเค <laughs> แก้เขินด้วยการไปยิงจ่อๆก็แล้วกันว่า คือครึ่งทางของภารกิจแล้วคุณผู้ชมครับเราเปลี่ยนรถถังมา2คันแล้วนะ OBJ กับ Leopard ไอ้นี่ไม่ยอมว่ะ Suppressing Fire ยิงกดมันเอาไว้ พอมันกลับมาทีไรเนี่ยเลือดมันต้องเต็มตลอดเวลาเลยวะขี้โกงนี่ว่ะ รถถัง sniper ไงล่ะ มันรู้ตัวละรู้ตัวละ รู้ตัวพยายามหนีไปครับโอ้ทัพเสริมมาแล้วอ่ะ ประจำตำแหน่งป้องกันแล้วก็สู้มันรับทราบ เฟอร์ดินานด์ด้วยคุณผู้ชม ลองคิดสภาพว่าเราแบบว่ายิงเป็น one shot one kill อ่ะมันเท่ขนาดไหนใช่ไหมกี่นัดวะเนี่ย4ดอกในการสยบเฟอร์ดินานด์ลงได้นานหน่อยครับแต่มันก็ call in artillery strike มาหาผมอีกแล้ว ผมรู้ต้นตอคืออะไรคือไอ้จิ๋วจี้ที่เราเจอก่อนหน้าแหละมันส่งสัญญาณวิทยุครับ ไม่ได้วะ แก <laughs> ไปชิดเลยแล้วกันนะ <laughs> แบบนี้แหละ สะใจโจกว่า ก็เหลือแค่บอสของ sector นี้จอดนิ่งไม่ไหวติงไม่ขยับเลยครับมันอ่านว่าไงอะ ทัชชนรตะ ยอมรับในความอึดพี่แกเลยครับเหมือน Maus เวอร์ชันอัปเกรดเลย หนูยักษ์มหากาบหนูเขาเป็น elite เลยคุณผู้ชมเดาว่าปืนคงแรงด้วยแต่พอดีว่าเราไม่ถูกยิงก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าจะแรงขนาดไหนนะฮะ <laughs> คือโดนมาอาจจะสะดุ้งว่าอุ๊ยทำไมเจ็บจังทะลุเลยวะเนี่ย เอาละครับภารกิจต่อไปคือมุ่งหน้าไปยังสถานีได้แล้วนะ ปล่อยจรวดครับโอ้โหอุ้ย double shot เลยเนี่ย สองทีพรวดมาเลยครับแม่นยำมาก เพื่อนช่วยด้วย ปกติต้องให้เพื่อนนำไม่ใช่เหรอวะแต่เพื่อนไม่ยอมนำให้เราครับผมเลยต้องนำเองแล้วผมก็บาดเจ็บกับใครเพื่อนเลยตอนนี้ อะไรเจ๊งไปเลย
Don't worry, Fräulein. I promised
ไม่ต้องห่วงนะพวก
you, didn't I?
ฉันจะจบงานนี้ให้เอง T44 ครับ
You can ask him all your
ป่วนได้เหมือนกัน เป้าหมายของเราคือการหยุดบั้งไฟตะงานเท้งเต้งตรงนั้นน่ะเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนเลยดีกว่า เสียงจากวิทยุอื่นนะครับเรายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งปล่อยรถถังยังอยู่ในพื้นที่อยู่เลยนะโอ้ยใครต่อผมมาวะเนี่ย ทุกหน่วยออกให้ห่างจากไซต์ปล่อยจรวด damn it damn it แล้วขึ้นไปแล้วครับ ทุกหน่วยโปรดทราบออกให้ห่างจากรัศมีระเบิด ยึดแนวไว้คุ้มกันจรวดด้วยเอาแล้วไงเหมือนเขาจะเกี้ยวกระดาษขึ้นมาแล้วครับโอ้ย399ก็ airstrike เอาไปกินก่อนแล้วกันนะยูริซิสแบบไม่พอใจ no no แล้วนะแล้วนี่เพื่ออะไรกันเนี่ยเราทำเพื่ออะไร มันเกือบจบงานได้แล้วนะ ไม่เหลืออะไรเลยงั้นเหรอ ไม่ <laughs> รู้แล้วไงต่อ เราล้มเหลวครับ missile ถูกปล่อยไปแล้ว ภารกิจใหม่ Capture the Launch Site ยึดฐานปล่อยจรวดตรงหน้าเราครับด้านหน้ามีฐานซ่อมอยู่ด้วยนะรถถังเยอรมัน Heavy Tank Taschenratte <laughs> ไอ้บอส sector เมื่อกี้ก่อนหน้านี่แหละครับแต่ผมเดานะเราเสียประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนไปเพราะมัน Heavy Tank มันคันใหญ่กว่าเราไง เราจะขับเคลื่อนได้ช้าลงอะสิอย่างนี้ โอ้โหแต่ปืนมันแรงก็เนี่ยดูบ้องปืนมันใหญ่มากเลยแล้วก็คงจะอึดขึ้นด้วยแหละครับ Taschenratte หนูยักษ์ ยูเลซิสบอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรน่าประหลาดใจขนาดนั้นนะ ยกเว้นก่อที่แข็งแกร่งผิดปกติและความเร็วที่ช้าเหลือเชื่อเลย <laughs> จริงเลยต้องขึ้นเนินเนี่ยช้ากว่าเดิมอีกนะแต่ตอนนี้เราต้องไปถึงเป้าหมายก่อนนะครับนั่นคือข้างหน้าเราต้อนรับอยู่2คันจัดเลยถ้าเรากด X มันจะเป็นการใช้ปืนลองครับจริงๆมันน่าจะให้เพื่อนเนี่ยเปลี่ยนเป็นคันเดียวกับเราด้วยนะ จะได้เพิ่มแสนยานุภาพ ปืน X แรงจริง <laughs> ไม่สิยิงรูสะใจอ่ะมันกันหน่ำดี อีกคันฝากเพื่อนเก็บด้วยลายสุดท้ายแต่น่าจะไม่ใช่ท้ายสุดของสงครามหรอกนะครับ หลังไซต์ปลอดภัยเราครองฐานได้แล้วครับ ช่างเทคนิคกำลังมุ่งหน้าไปยัง control room นะให้เราประจำตำแหน่งเอาไว้ก่อนเพื่อซื้อเวลา ประจำตำแหน่ง Destroy 7 Enemy Vehicle 7 คันจะมุ่งหน้ามาหาเราและปรากฏตัวแล้วครับเฟอร์ดินานด์เหรอ ขอลองหน่อย จุดอ่อนของแกอุ้ย armor hit ไม่เข้าว่ะ วิ่งอึดอยู่นะ โอ้มีสมุนด้วยสินะ ไอพวกสมุนพวกนี้ผมอยากจะลอง burst ใส่มันอะ ดอกเดียวก็เกือบครึ่งหลอดแล้วอะ ถ้าได้ skill X มาเนี่ยชุดเดียวคงตายเลยคุณผู้ชมครับ ปืนหลักโลเสร็จสมบูรณ์ Fire แจ๋ว เฟอร์ดินานด์เจอกันหน่อยมา <laughs> ระยะมันไกลไปหน่อยยิงหลายดอกกว่าจะสยบมันได้ครับใช้ระยะเวลาเหมือนกันนะแต่ยังไม่จบหรอกนะโอ้โหติด <laughs> ตรงนี้ ไม่ได้ นิดเดียวเองครับไม่งั้นเนี่ยเป็นดงพวกนี้เสร็จผมหมดแล้วแหละ ผมจะ combo แบบชุดเดียวเอาให้หายเลยครับแพนเทอร์คงยากแต่ไอหมอเนี่ยได้แน่นอนครับมันคันเล็กกว่ามันบอบบางกว่า <laughs> ฮ่าโคตรแรงเลย แกยึกยักอยู่อย่างนั้นเหรอ ยึกยัก และ บอกลารถถังก็ได้เลย
Scratch one more.
แพนเทอร์ใน1วิ จบงาน
Done.
เหลือศัตรู1คัน ในมีที่ให้ซ่อนแล้วไอ้ป้อมเคลื่อนที่ ไปสู่ ที่ชอบที่ชอบซะ เลนี่สถานะ rocket เป็นยังไงบ้างล่ะฮะ เราเข้าไปควบคุมมันไม่ได้ เราเข้าไปเปลี่ยนวิถีของมันไม่ได้เหมือนกันด้วย ไม่ว่าจะลองยังไงก็ตามครับ มีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่อย่างนั้นเหรอ
Do you mean?
หมายความว่าไงอ่าฮะ ชนะครับ จบสงครามด้วยภาพอันสวยงามของสมรภูมินี้ ฟังจากเสียงดูเหมือนจะยังไม่ค่อยจบนะเนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างอีกหรือเปล่า ฉากปล่อยจรวดอย่างเท่ จรวดเยอรมันครับ มันชอบทำอะไรแปลกๆพวกเนี้ย
What we took for a weapon turned out to be something far more dangerous.
สิ่งที่เราคิด ว่าเป็นอาวุธ กลับกลายเป็นสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่า
The rocket launched an artificial satellite into orbit,
จรวดนั่น ปล่อยดาวเทียมสู่วงโคจร
which began transmitting secret Reich documentation,
เริ่มส่งข้อมูล ลับอาณาจักรไลท์ของเยอรมันออกไป
blueprints of advanced technologies and coordinates of secret military bases with ready-made weapon samples.
เป็นแบบเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัย และพิกัดฐานลับที่มีอาวุธตัวอย่างพร้อมใช้งานอยู่ แล้ว
The man behind this calls himself the Architect.
ชายผู้อยู่เบื้องหลังเรียกตัวเองว่า สถาปนิก
His motives are not entirely clear, but his actions have already begun to change the world order.
แรงจูงใจไม่แน่ชัด แต่สิ่งที่เขาทำมันเปลี่ยน ระเบียบ โลกไปเลย ต่างดาวเปล่า วะเฮ้ย
To counter this threat,
เพื่อรับมือกับภัย
we need a force capable of defending the world from the impending chaos.
คุกคามนี้เราต้องการทหาร หาญที่สามารถปกป้องโลกจากความโกลาหลที่กำลังจะมาถึงว่ะ โอ้โห นี่เนื้อเรื่อง World of Tanks คุณผู้ชมดูดิ มัน Deep Impact อะไรเช่นนี้วะเนี่ย เรารับชัยชนะในสงครามนี้ไปครับ แต่มันก็แค่ในตอนนี้เท่านั้นนะ เพราะไม่รู้ว่าเยอรมันจะมีแผนอะไรร้ายกาจกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ All Mission Complete คือหน้าปกเนี่ยมันเป็นตัว Pershing ไง แต่พอเข้าไปในเกมโอ้โหมันอะไรนักหนาไม่รู้รถถังเยอรมันมันช่าง high-end เหลือเกินนะครับ Yeah Operation Boiling Point จบสมบูรณ์แบบครับผม ต้องบอกเลยครับว่า 2.0 World of Tanks เนี่ยเป็นการยกเครื่องครั้งใหม่ของเกมก็ว่าได้นะ ระบบใหม่ รถถังใหม่ ไหนจะปรับสมดุลในเกมให้ทุกการรบดูมีสีสันมากขึ้นอีก ใครที่ไม่เคยจอยเกมนี้มาก่อนเนี่ย นี่คือจังหวะเหมาะมากโอกาสดีมากที่คุณจะเข้ามาจอยในเกมสงครามรถถังยุคใหม่ครับ นี่แหละ อัปเดตใหม่ก็ต้องจอยซะหน่อยนะครับผมแต่ก่อนที่ผู้ชมจะเข้ามาเทพซ่าในเกมเนี่ยอย่าลืมสมัครสมาชิกซะก่อนนะครับไม่งั้นจะพลาดของรางวัลในเกมกันนะฮะไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเพียงแค่กดลิงก์ใต้ description คลิปนี้จะพาว้าไปยังหน้าสมัครสมาชิกครับของรางวัลอู้ฟู่รอคุณผู้ชมทุกคนอยู่นะครับผมและนี่ก็คือ World of Tanks 2.0 ในวันนี้ครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะฮะเกมสงครามรถถังยุคใหม่รอทุกคนมาฟาดอยู่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สงครามคราวหน้านะครับ